สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเกี่ยวปลาไหลกันครับผม เกี่ยวในเหมืองกับขอบสระครับ ไปครับ อันนี้รูขอบเหมืองครับผม ผมไม่มั่นใจว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะลองแหย่ทิ้งไว้ก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมไปหาไล่เกี่ยวก่อนดีกว่าครับผม แล้วเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหลกี่ตัวครับผม มีตัวครับผม ไม่รู้ขอบเหมืองครับ กินแล้วครับผม เชือกตึงเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับผม ว่าจะอยู่หรือเปล่าครับ อยู่ครับผม แต่ไม่รู้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวขอดึงก่อนครับผม ตัวครับผม ตัวใหญ่ครับ มันหมานครับ ตัวแรกครับผม ลอยเหมือนกินครับผม ลอยดึงเชือกเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงครับผม ผมเกี่ยวไว้เจ็ดอันครับผม เจ็ดโลครับ เอาอยู่ครับผม มีตัวครับ โอ้โหสู้ครับ สู้ครับ โอ้น่าจะตัวใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ ดึงแรงครับ ดึงแรงครับ โอ้ ตัวพอได้ครับผม เห็นหัวแล้วครับ โอ้ดึงแรง โอ้สู้แรงครับ ตัวพอได้ครับ สวยครับผม โอ้ มันหมานี่แล้วครับผม ตัวที่สองครับ มันหมานครับผม อันนี้ก็ลอยดึงเชือกล่วงลงไปครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงครับผม อยู่ครับผม มีตัวครับ อยู่ครับ ตัวสวยๆครับผม มันหมานี่ครับ สามตัวแล้วครับผม วันนี้ก็กินครับ ขวดหัวทิ่มเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองดึงครับผม ตัวอยู่หรือเปล่า อยู่ครับ โอ้โห สู้แรงครับผม สู้แรงครับ สู้แรงครับผม น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ สู้แรงครับ โอ้น่าจะตัวใหญ่ครับผม โอ้โห ดึงแรงครับผม ดึงแรงครับ เดี๋ยวผมขอดึงก่อนดีกว่าครับผม อ่านครับผม ตัวใหญ่ครับ อันนี้ก็รอยดึงเชือกครับผม เดี๋ยวผมจะลองดึงครับผม อยู่ครับผม มีตัวครับ อยู่ครับโอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันครับผม โอ้ใหญ่ครับมันหมานี่ครับผม นี่ก็กินครับผมเชือกตึงครับ อันหน้ากินครับผมตูดกระดกเลยครับสองอันคู่เลยครับกิน จะลองดึงอันนี้ก่อนครับผม โอ้โหอันนี้ไม่อยู่ครับผม เหยื่อหมดครับ ดูอันหน้าต่อครับผม อันนี้ก็ไม่น่าอยู่ครับผม ฟาวสองอันคู่เลยครับ ดูนี้ก็กินครับผม ดึงเชือกตึงเข้าไปครับ อยู่ครับผม อยู่ครับ ไม่ใช่ตัวโตนะตัวใหญ่ครับ โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ตัวใช้ได้ครับผม มันหมานี่แล้วครับผม ผมอันนี้มาเกี่ยวเสริมใหม่ครับผม เจอรูแล้วมาเกี่ยวใหม่ครับกินแล้วครับผม ดึงเชือกเข้าไปนะครับ ผมจะลองดึงครับผม อยู่ครับผม อ่านมันหมาครับ ตัวพอใช้ได้ครับผม อันที่เกี่ยวเสริมกินอีกครับผม ตอนแรกผมเกี่ยวไว้แค่เจ็ดรูครับมาเจอใหม่เลยเกี่ยวเพิ่มไว้อีกสามครับ เป็นสิบรูครับผม กินแล้วครับอันนี้ จะอยู่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ครับผม อยู่ครับ อยู่ครับผม สงสัยไปพันอะไรข้างล่างครับ ตัวใหญ่เลยครับผม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ น่าจะตัวใหญ่ครับผม ขึ้นแล้วครับ ตัวใหญ่จริงๆด้วยครับผม โอ้หมานครับผมหมานครับ รูนี้น่าจะกินอีกแล้วครับผม ไม่น่าอยู่อีกแล้วครับ ฟาวอีกแล้วครับผม ฟาวสองรอบนะครับ รูนู้นยังไม่กินครับผม สรุปครับผม ผลงานวันนี้ครับ แปดตัวครับผม คุ้มครับ เกี่ยวไว้สิบอันครับผม มันหมานครับผม สรุปครับผม เกี่ยวเบ็ดสิบอันครับ ได้ปลาไหลแปดตัวครับผม หมานสุดๆครับ หมานครับผมวันนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ